เอาละครับผมวันนี้มาพบกับDUCKOHMเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะให้ดูโตโยต้า กันบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย จากการดูโดยรอบก่อนแล้วกันว่า คันนี้ลักษณะเป็นยังไงบ้าง ผมบอกเลยคันนี้แม่งโคตรซิ่ง ซิ่งจัด เราจะให้ดูรอบๆนะครับ โอ้โห สีสวยงาม นี่ครับ โอ้โห ดูสิ สวยงามมากนะครับผม ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาเริ่มจากการดูจาก เครื่องยนต์ก่อนดีกว่า ว่าเครื่องยนต์คันนี้เขาเป็นเครื่องยนต์แบบไหนนะครับผม เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น สี่ เอ จี ยี่สิบ วาล์วฝาดำ กำลังอัด สี่ ลิ้น ห้า เกียร์กล่องเอฟคอนเงินนะครับผม นี่เรามาดูหน้าตากันก่อนเลยว่า โอ้โห สี่ลิ้น ลิ้นโตเท่าฝาบ้าน พระเจ้า โอ้โห เดี๋ยว ดูความสวยงามนะฮะ สวยจริงๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูล้อกันดีกว่า ล้อเนี่ยเป็นล้อ พี วัน เป็นล้อฮิตมากนะในสมัยก่อนเนี่ย เพราะว่าคน วัยรุ่นยุคแรกๆที่ขับตาเพชร หรือว่าสมัยนั้นเนี่ย จะใช้ชอบใช้ล้อนี้กันมากเลยนะครับผมเรื่องเท่เกิน ส่วนยางนะครับผมก็จะเป็นยาง แอดแวนฟีว่า ฟีว่าก็หน้าตาอย่างนี้นะครับผม ดอกยางนะครับ ยางนี้ก็น่าจะเป็นยางกึ่งสปอร์ต นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันบ้างดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวภายในเดี๋ยวผมจะเดินไปถ่ายทางนู้นดีกว่า ว่าภายในเนี่ยคันนี้เขามีอะไรบ้าง คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า โอ้โห ภายใน ภายในเนียบมากครับผม เจ้าของเขาโอ้โห ดูแล ดูแลดีนะครับ นี่ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยของอะไรเอ่ย โอ้เนี่ยมันมืดมากเลยผมเนี่ยมองแทบไม่เห็นเหมือนกัน สปรินนะครับ พวงมาลัยของสปรินแต่ฝาแต่เป็นของ ที อาร์ ดี นะครับผม แล้วก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราจะสวม สวมรอยเป็นแบบเจ้าของรถเลยแล้วกัน เพราะเราขอเจ้าของรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เราก็จะให้ดูเรือนไมล์โอ้โห นี่นะครับผม ภายในนี่สวยมาก ส่วนเบาะนะครับ เบาะก็เนี้ยบนะครับผม เบาะเป็นของ บี แซด อาร์ นะครับ นี่ และนี่หน้าตาของกล่อง F-Con เป็นอย่างนี้ โอ้โห เท่งามหยดย้อยนะครับผม นี่เราก็จะมาให้ดูกันนะฮะ นี่ภายใน ของครบนะครับผม สวยจริง
A few moments later.
นี่นะครับเราจะมาให้ดูภายในของ เจ้า Toyota Corolla คันนี้กันนะครับผม ภายในสวยมากนี่มีเกจวัดด้วยนะครับผม ดูซิหน้าตาเป็นยังไง โอ้สวยงามนะครับ เป็นเรือนไม้ ภายในนะครับสภาพดีมากนะครับเบาะ บี แซด อาร์ นะครับผม พวงมาลัยสปรินนะครับ โอเค สวยงาม ครับเราจะมาลง detail เจาะลึกกันบ้างนะครับผม ว่าเจ้าของคันนี้ได้แจ้งมาแล้วนะครับว่าเครื่องเนี่ยได้ทำที่ บี แซด อาร์ นะครับผม ร้านอยู่แถวพระรามสี่โอ้โหเขาเก็บห้องเครื่องมาโคตรเนียน สวยมากดูดิ แต่เจ้าของเหมือนจะไม่ค่อยได้ล้างนะครับเนี่ย พอดีว่าเจ้าของรู้จักกันนะครับก็เลยพูดเล่นกันได้นะแล้วก็ ตอนนี้ก็ ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อไปที่ บี แซด อาร์ ได้นะ
A few moments later.
เอาละครับนี่ ตอนนี้ เจ้าของนะครับ ก็ได้มอบหมายให้ น้องข้าวฟ่างนะเป็นคนขับ พวกคนขับอะไรแม่งเท่เหลือเกิน เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะ
A few minutes later.
นี่นะครับต้องให้เจ้าของมาเบิ้ลเองนะครับถึงจะสะใจมากเลย